เจอยันงั้น
ออกมา
ออกกักก่อน
ลบไป
เดี๋ยว
นี่ไง
ไปไหน
เฮ้ยสุขสันต์วันเกิด
เอาช็อกโกแลตมากินนิดดิ
ไม่ได้รู้อะไรหรอกผมแค่ทำไข่อบขนมปัง
เอาไปได้
โม่และรากูมะเขือเทศหน้า
เอาไปได้
ให้ ให้หัวใจ
โอ้ย
อรุณสวัสดิ์
พี่น้องนี่กินไหม
ว้าวได้กลิ่นชอริโซ่
นี่
โคอีก30 นาทีมายาถึงจะพร้อมไปโรงเรียน
นี่น่ากิน เราอยากกินเองอันนี้
น่ากินจังผมรู้
กินเลย
แค่อยากมาเร็วหน่อย
มันกินได้กับนี้
ทาโกยากิ
เออลองกินอะไร
ว้าว คุณ
กินอะไรนะอย่างเลย
ไม่เห็นต้องลำบาก
ครั้งแรกที่นัดกับผมเจอกัน
เคยใกล้กันเลย
ไม่ เป็นไรอยากรีบเอาไหม
บอกใคร
แนทรักษาผมในเต็นท์พยาบาลที่แคชเมียร์และเธออาจจะบ่นเรื่องแชมพูผมก็เลยใช้เส้นสาย
อืม
อีกินได้
KIA
ผ่าที่ไหนดี
อา ซีฮารู
ที่ตรงนู้นที่ตรงนี้
ภาษาอาหรับแปลว่าผมอัศจรรย์
ไม่ติด
เขาเล่าเก่งนะผมจะไปช่วยมายาเต็มตัว
หายหายหายเดี๋ยวหม้อลงเอา
เขาน่ารักดีนะ
ทำอะไรของคุณเนี่ย
โทรมาเอง
เอ้าผมเอาแชมพูให้ในวันเกิดตามธรรมเนียม
ไม่โคเราไม่มีธรรมเนียมฉันมีแฟนที่จริงจังด้วยและ
เออ
เฮ้ยนี่
คาย
เวลาที่เจอคุณ
นี่ อยู่ในกล้องนะสีตาเหมือนยิ่ง
หมายความว่าไง
คาย
เลยนะ
เขามโนไปเองว่าคุณเป็น
ตามไปเลย
ใครเลย
พระเอกนักบู๊ตัวจริงที่ฉันมีสัมพันธ์เร่าร้อนด้วยซึ่งนั่นมันไร้สาระเวอร์
นั่นสิแต่แอบเขินนะ
ฟังฉันนะ ฉันชอบเขาคนนี้จริงๆโอเคอย่าทำเสียเรื่องเลยนะ
เนาะ
แอนดรูกับผมแค่ต้องการเวลาทำความรู้จักกัน
ผมป่วยครับ
แวะไปคุยกับโรมันแล้วกัน
ไม่ต้องเลย
มันจะตายครับ
คุณพยายามแก้ปัญหาทีไรแล้วมันชี้หน้าทุกที
ก็ฉันพยายามไง
กิน
ไปรอมายาที่รถเถอะ
กินอันนี้มา
ได้ แต่ถ้าคุณไม่ใช้แชมพูด้วย ขอบคุณ
นี่
เอาโห เคยนกกระทาไหม
กินกันหมดนั่นเลย
โค
ลองกาว
แล้วเจอกัน
เป็นอะไรได้ไหม
แซลมอน
ได้ไหม แข็งนะเนียน
ขอบคุณมากที่ทำได้ไม่ยุติธรรมเลยแม่ไม่ยุติธรรมยังไงก็แม่เล่นไม่ฟังเลยอ่ะแม่ฟังแล้ว
ไม่ตายเลย ซอ เดี๋ยวบอกเลยกับน้องถึงไม่ได้เลยใช่ไหม มาได้ยินวันนี้แล้วไม่บอกเลยกับน้อง
ไม่ต้องเพราะหรอก
ต้องจริงจังกับชีวิตนะเพราะว่าคนแก่
อืม
มาต้องจริงจังกับชีวิตเลยเอาละเราแค่อะไร
อย่างไง
บอกแกอายุ30
อืม
เออต้องจริงจัง
ลูกกับแม่เถียงเรื่องอะไรกันข้างบนเหรอ
ลงไปแล้วนะ
เขาสั่งปั๊มน้ำท้องเรือมาทำไมหรือว่าพ่อขายเรือไปแล้ว
เก็บไว้เลยนะ ไม่ลบเลย
นั่นมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
จะเดินตามผู้สาวผู้หญิง
ตายแล้วเขายังเก็บเรือเอาไว้
โสดนะติดต่อได้
แม่ต้องสติแตกแน่
ไม่แตกหรอกนะลูกต้องปิดปากเงียบกริบเลย
ทั่วตายวงเลยเลยอะ
เหรอคะ
เปิดนอนของบ้าน
นี่แหละนะ พูดเรื่องคอนเสิร์ตนั่นแหละโอ้แต่แม่ยังไม่ได้ถามพ่อเลยนะคะ ว่าจะไป
จริงไงเดี๋ยววันนี้น้องไปอัง
เราคิดตรงกันแม่ก็แปลก
จริง กินวันหนึ่งเดี๋ยวจะเอา
เรียนแม่
อยู่บ้าน
คอนเสิร์ตนี้
เดี๋ยวจะ
กินช็อกโกแลตแล้ว
แม้วันรุ่งขึ้นจะมีเรียน
ใครกินช็อกโกแลต
แล้วประเด็นคือ
เอ้ย
กินตอนไหน
เรือลำเดียวกันแล้ว
กินตอนไหน
ใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวนะ
เจ๊ว่าไง
วันนี้ไม่กินอะไรสิ
คืออันที่จริงนะที่รัก